สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้ มาดูลุง
อันนี้เอาไปทำสีใหม่
กำลังตัดหญ้าเนเปียนะครับ เอาไปปลูกที่ ที่ เอาไปปลูกที่วานรนะครับ
วานอน
อุ้ย
โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
พี่ทิมกล้องแล้วบันนี้
วานอนนิวาส
โอ้โห หัวปิ่นหัวคว่ำเลยเด้อไม่ได้อะไรนะลุงไม่เห็นนะคะ
โอ้ยนี่ก็เหม็นเด้
กล้องใครวะ กล้องใคร ลุงหวางอ๋อ
ลุงวางลุงวาง
ลุงหวางไม่เป็นไรลุงไม่เห็นเกาะหญ้าเกี่ยวหญ้าไปอย่าเพิ่งหัวคว่ำหัวหงายเด้อ มันเกี่ยวหญ้าไปนะคะ
ชอบใจค่ะ ลุงพลใจเก่งเกษตรกรน่าจะมีที่
อุ้ย
ใจ
เยอะๆให้ปลูกพืช
เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว
เลย ใหญ่พัฒนา
ลุงแกชอบเพาะปลูกนะคะ
จ้า นี่นะคะลุงก็สับหญ้าเสร็จแล้วนะคะ
นิกกี้เธออย่ามาแกล้งฉันสิ
ฮะ โดน ก็ได้มารีเจ้าเนาะ เอาเอาของน้องปีนี้อ่ะแม่แม่แม่เอาปีนี้เราเลยอ่ะ แม่ มันเต่าเตะ
เอาไว้ให้ตาชาญ
ประชาจองหมดแล้ว ประชาจองหมดแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อโอเค
เดี๋ยวตาให้ตาแกมาเอาตรงนี้
มันไปเล่นโคลนในน้ำคลองมา
ไปแล้วเหรอ
ไปดูกันข้างหน้าก่อน
หน้ามันร้อนนะ
เจ้าหน้าที่ไปดูน้ำมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ
ส่วนส่วนที่ตัดแล้วนะครับ ใส่ที่เป็นตอนะครับ ตัดใส่ไว้ในกระสอบนะครับ
กวาดมาให้ตาชาญต่อ
กองมาเริ่มเทิมเลย
อืม ตอนนี้เสือเสือเสือพาไปกับแอนชาแนลกำลัง เคลียร์พื้นที่
ป๊อดหอมหลวมเถอะวะ
ดังเลยไอ้กะอี
ผมไปหารถแล้วไม่เห็น โอ้ยต้นเอาไว้
ไอ้กะอีดังเลยครับ
เก็บไว้ค่ะ ใส่ถุงไว้
รู้อะไร
ถึงอะไรครับ คือ
มาพี่กับพี่บ่อหอมนะคะ พี่บ่อหอมอยู่ในกระต๊อบค่ะ อยู่ในกระต๊อบ
โอ้สีเซียนวะ
สีเซียนค่ะ สีเซียน
สีเซียนหรือแกงคูน
อืม
ไล่อยู่
หนูรู้คิดหนูคิดถูกไหม
ไม้หอมเหรอ
สบู่ให้หน่อย
อ้าวก็ทองคำอ่ะ รู้จักทองคำไหมเนาะ
ทองคำ
อ่า
เสร็จเรียบร้อย
ส่วนสวัสดีนะคะคิดถึงค่ะคิดถึง
แล้วตาจะเอารถอะไรมาเอาคะป้าแอน
โอ้ยเหมือนเลยวันนี้นะป๊าดขยายม็อบ
ตาชาญเอารถมาลากมา
บอม
แบบนี้ต้อง
ล้อล้อทุกนะคะ
อ๋อแบบแบบนี้ต้องสลายม็อบก่อนครับขออนุญาตนะครับ สลายม็อบมามุมนี้ดีกว่านะครับ
แม่บ้านก็มาเรียบร้อย
มันนี้ตาไหลน้ำจะเป็นไหวกัน
ตรงนี้ ตรงนี้เตียนเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่าลุงตัดจากตรงนี้นะครับ ลุงตัด ตัดจากตรงนี้นะ ลุงตัดจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะงอกใหม่เนาะ
ไม่ลำพังก็แต่เสียงแจ้วแจ้วอยู่นี้นะคะ
น้องแอนสุดยอดจริงๆน้องแอนสุดยอดจริงๆครับก็ชมมา เอฟ ซี ชมมา ครับ แข็งแรงดัง ภูผา
ขอบคุณค่ะพี่ พี่เอ่อศูนย์หนึ่ง ขอบคุณ เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง
ครับบอกแล้วครับบอกแล้วครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก็ลุงพลก็ได้ ตัดหญ้าเนเปียเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาหญ้าเนเปีย ไปปลูกที่วานรนิวาสนะครับครับขอบคุณครับ
มองหาบอกนิกกี้หายไปไหน นิกกี้เขาไปอาบน้ำ
มองหาเพื่อนเล่นเหรอ
ขอบคุณนะคะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ